ต้นคลิปนะครับจะพูดถึงเรื่องการถ่วงล้อนะครับถ่วงสองล้อได้ไหมหรือต้องถ่วงสี่ล้อมีลักษณะของการที่ว่าจะถ่วงสองล้อเพราะอะไรแล้วก็ถ่วงสี่ล้อเพราะอะไรนะครับเพราะบอกไปแล้วถ้าเกิดในกรณีถ่วงสองล้อเนี่ยคือเฉพาะรถที่ขับหน้านะครับแต่ถ้าขับสี่หรือขับหลังเนี่ยควรจะถ่วงทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แล้วก็มีคำถามจากพี่คนนี้นะครับถามมานะครับว่า ถ้าถอดล้อไปทำสีนะครับแล้วก็ตอนใส่กลับต้องถ่วงไหมครับ นะครับนี่คือคำถามโอ้ คำถามที่ถือถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่ามุมมองนะครับมุมมองของคนที่เอาล้อเนี่ยไปทำสีนะครับแล้วก็ต้องถ่วงกลับไหมนะครับเดี๋ยวมาตอบนะครับในคลิปนี้ว่าควรจะต้องถ่วงหรือเปล่าในกรณีที่เอาล้อไปทำสีนะครับ ถามครับ อ่ะนี่นะครับก็จะดูรถผมนะครับคันนี้นะครับก็ในกรณีที่เราเอาล้อนะครับล้อตัวนี้อ่ะสมมุติเราล้อแม็ก ชุดเนี้ยหรือวงเนี้ยไปทำสีนะครับมันก็จะมีการถอดนะครับง่ายๆคือการถอดถอดล้อเนี่ยออกจากยางนะครับเพื่อไปทำสีฉะนั้น ตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้นะครับตรงตะกั่วแปะที่ติดอยู่เนี่ย อ่ะเราไม่สามารถที่ว่าเวลาประกอบล้อกับยางเขาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำให้มันอยู่จุดเดิมได้นะครับฉะนั้นคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าในกรณีที่เอาล้อเนี่ยไปทำสีนะครับมันต้องมีการถอดล้อจากยางอยู่แล้วเนี่ย คือยังไงเนี่ยถ้าเกิดประกอบกลับเข้าไปเนี่ยยังไงควรจะถ่วงล้อนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะให้ล้อที่จะออกมาเนี่ยให้มาตรงกับตะกั่วแปะตะกั่วแปะที่เราที่เราแปะไว้ได้นะครับก็ต้องยังไงก็ต้องให้ร้านเนี่ยถ่วงใหม่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับบอกร้านด้วยว่าให้เอาถ่วงตะกั่วตะกั่ว แปะของเก่าเนี่ยออกไปด้วยนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องออกอยู่แล้วแล้วก็ถ่วงเข้าไปใหม่นะครับแปะเข้าไปใหม่ให้มันศูนย์ศูนย์พอดีนะครับนั่นเป็นการสมดุลระหว่างล้อกับยางนะครับ ก็คำตอบนะครับก็ในกรณีที่สรุปเลยนะครับคำตอบคือในกรณีที่เกิดเอาล้อนะครับถอดไปทำสีนะครับมันมีการแยกแยกระหว่างล้อกับยางนะครับ ฉะนั้นเวลาเราใส่ล้อคืนอ่าใส่ยางคืนแล้วก็ไปล้อเนี่ยเราประกอบที่รถเนี่ยยังไงจุดที่เรามีการตะกั่วตอกหรือตะกั่วแปะไว้ที่ผมเอาตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้มันต้องคลาดเคลื่อนแน่นอนนะครับฉะนั้นก็ เราควรจะถ่วงใหม่ดีกว่านะครับเพื่อความ มั่นใจความปลอดภัยนะครับแล้วก็สมดุลระหว่างล้อกับยางเท่ากันนะครับไม่กินนอกกินในนะครับแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของยางด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ